สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ถอนเงินในแอป TikTok กี่วันได้เงินนะคะสำหรับสมาชิกนะ ที่มีคำถามนะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้กับสมาชิกนะ ส่วนใครอยากรู้คำตอบนะคะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับสมาชิกนะที่มีคำถาม ถามมาว่าถอนเงินในแอป TikTok กี่วันได้เงินนะคะ คำตอบก็คือ ถอนเงินแล้วได้รับเงินทันทีนะคะ สำหรับตัวแอดนะ เพราะว่าหลายคลิปที่ผ่านมา แอดก็ทำคลิปให้สมาชิกได้ดูแล้วนะคะว่าถอนเงินเข้า True Money Wallet นั้นเงินเข้าทันทีนะสำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาหรือว่าทำตามกฎทุกอย่างนะคะ เงินก็คงจะเข้าทันทีเหมือนกับแอดนะ แต่เวลาถอนนะคะ เขาก็จะขึ้นแจ้งเตือนของเรานะคะ แจ้งเตือนให้กับเราขึ้นว่า หนึ่งถึงสาม วันนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ดังนั้นสมาชิกที่ทำการถอนเงิน แล้วรอถึง หนึ่งถึงสาม วันก็คือเกินที่เขากำหนดนั้นให้สมาชิกนะคะ ให้สมาชิกกดรายงานปัญหาไปให้แอปเขานะคะ โดยแจ้งไปว่าถอนเงินไปแล้วยังไม่ได้รับเงิน ถอนเงินเข้า True Money Wallet แจ้งไปด้วยนะคะ ถอนเข้า True Money Wallet หรือว่าพร้อมเพย์ จากนั้นให้วางเบอร์พร้อมเพย์ของเราด้วย หรือว่าเบอร์ True Money Wallet ของเราให้เรียบร้อยนะ จากนั้นก็ให้ทางแอปเขาตรวจสอบให้ด้วย ถ้าใครมีภาพตอนถอนเงินนะ ก็คือมีแต้มนั่นเองนะ มีแต้มการถอนเงินนะ ก็แคปไปให้ทางแอปเขาได้ดูด้วยนะ เพื่อการดำเนินการมันจะได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ การถอนเงินนะของแอป TikTok เขาก็จะมีระยะเวลา หนึ่งถึงสาม วันนะแต่ถ้าใครรอนานกว่านั้นหรือว่าไม่อยากรอก็กดรายงานปัญหาไปนะ แต่สำหรับตัวแอดแล้วแอดถอนเงินก็คือเข้าทันที สมาชิกสามารถที่จะย้อนไปดูคลิปของแอดได้ว่าก่อนที่แอดจะถอนแอดจะให้สมาชิกไปดูที่ True Money Wallet ของแอดว่ามีเงินเท่าไหร่นะ จากนั้นแอดก็จะทำการกดถอนเงินให้ดูเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปเช็คใน True Money อีกทีว่าเงินเข้าหรือยังนะคะผลปรากฏว่าเงินของแอดก็เข้าทันทีนะ ในกรณีนี้ก็คือแอดไม่ได้ไปทำการเชิญหรือว่าปั๊มรหัสเชิญเพื่อนหรือว่าปั๊มอะไรเนี่ยนะ ก็คือแอดอยู่เฉยๆมาก แอดทำคลิปอย่างเดียวนะคะ ดังนั้นสมาชิกหลายๆคนเลยบางคนใส่รหัสเชิญไม่ได้นะคะ ก็อาจจะมีหลายสาเหตุหลายปัจจัยนะ ถ้าใส่ไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งใส่นะ ก็คืออย่าเพิ่งใส่ค่อยหาทางแก้ปัญหานะ แอดกำลังหาทางแก้ให้สมาชิกอยู่นั่นเอง ดังนั้นถ้าใครใส่รหัสเชิญหรือว่าใส่โค้ดอะไรไม่ได้ อย่าพยายามใส่นะ เพราะว่ามันจะขึ้นทำนองแบบว่าฉ้อโกงนะคะ ดังนั้นก็อย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งใส่นะ ให้สมาชิกดูคลิปวิดีโอหรือว่าแนะนำเพื่อนไปก่อนนะคะ ส่วนการใส่โค้ดนี้เดี๋ยวเอาไว้ใส่ทีหลังก็ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะแอดก็มีคำตอบให้กับสมาชิกแล้วว่าถอนเงิน TikTok นะคะ ถอนเงินในแอป TikTok นั้นกี่วันได้เงินนะคะคำตอบก็คือของแอดเข้าทันทีนะ แต่สมาชิกคนอื่นแอดก็ไม่แน่ใจว่ากี่วันได้นะ แต่สำหรับตัวแอดก็คือถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลย แอดถอนเข้า True Money Wallet นะ แต่ถ้าใครถอนเข้าพร้อมเพย์ระยะเวลาก็จะนานนิดนึงนะคะ คลิปแรก คลิปแรกๆเลยของแอดนะ แอดถอนเข้าพร้อมเพย์แอดก็รอประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ แต่แอดก็คิดว่าถอนเข้า True Money มันน่าจะเร็วกว่า แอดก็เลยเลือกถอน True Money Wallet อย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนการผูกบัญชีนะก็ไม่ยุ่งยากเลย เพียงแต่เรากดเข้ามาที่หน้าถอนนี่แหละ เราก็กดถอนนะคะ คนที่ไม่ได้เชิญ เอ่อ คนที่ไม่เคยตั้งค่านะ ทางแอปเขาก็จะขึ้นมาให้เราตั้งค่านะว่าเราจะถอนเงินผ่าน True Money Wallet หรือว่าพร้อมเพย์นะ ถ้าใครถอนเข้า True Money Wallet ก็เช็คดูแอปของตัวเองว่ายังใช้งานได้ปกติไหม ถ้าใครไม่ได้ยืนยันตัวตนกับแอป True Money Wallet ก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะ ดังนั้นจะมีปัญหาเกี่ยวกับการถอนเงินนั่นเอง เพราะว่าปลายทางทางแอป True Money นะคะ ไม่สามารถรับเงินได้นะ ดังนั้นการถอนเงินก็ให้สมาชิกนะคะ ก็ให้สมาชิกไปตรวจสอบเบอร์ True Money Wallet ของตัวเองให้เรียบร้อยว่ามันยังใช้งานได้อยู่ไหมนะคะ ถ้าใช้งานใส่เบอร์ถูกต้องแล้ว และถ้ายังไม่ได้รับเงินก็ให้กดรายงานปัญหากับทางแอปได้เลยนะ ส่วนการถอนเข้าพร้อมเพย์นี้นะคะ ย้ำนะมีสมาชิกหลายๆคนเลยนะ ตั้งค่าผิดก็คือไปใส่เลขบัตรประชาชนนะคะ ไม่ได้นะ ในส่วนตรงนี้ให้ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับเบอร์พร้อมเพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับธนาคารกสิกรกรุงเทพกรุงไทยนะคะ หรือว่า เอส ซี บี นะคะ ก็ได้หมดนะ ดังนั้นให้ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ที่ผูกไว้กับพร้อมเพย์นะ อย่าใส่เป็นบัตรประชาชนหรือว่าตัวอื่นนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้รับเงินนะ ก็เสียตรงนั้นไปฟรีๆเลยนะคะ เพราะว่าทางแอปเขาก็ได้เขียนข้อกำหนดไว้แล้วนะคะ ว่าเขาจะไม่รับผิดชอบ ถ้าหากสมาชิกตั้งค่าการรับเงินผิดนะคะ เขาจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะ ดังนั้น ก่อนจะถอนก็ตั้งค่าก็ดูให้มันดีๆนะ ไม่ต้องรีบนะคะ ตรวจสอบให้ถูกต้องค่อยกดตั้งค่านะ ถ้าทำตามที่แอดบอก สมาชิกก็จะได้รับเงิน รวดเร็วเหมือนแอดนะคะรอโดยไม่ต้องรอนานนะ มีสมาชิกหลายๆคนเหมือนกันนะคะ ถ้าถอนเงินช่วงหลังเที่ยงคืนเหมือนแอดนะ แล้วก็เขาก็ทำตามกฎกติกาทุกอย่างนะ เงินก็เข้าทันทีเหมือนแอดเหมือนกันนะ แต่ ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ถอนเงินไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็พยายามแก้ไขเนาะ แอดก็จะหาวิธีมาช่วยสมาชิกอีกอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกทางหนึ่งเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะ คำตอบก็คือนะคะ ถอนเงินในแอป TikTok ได้วันละหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าใคร ขึ้นตรงมุมบนนี้ว่าดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วแต่ไม่โดนหัก ก็แสดงว่าวันนั้นสมาชิกถอนเงินไปแล้วนะ หลังเที่ยงคืนสมาชิกค่อยกดถอนอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ สำหรับสมาชิกใหม่นะที่อยากรู้นะคะคำตอบ สมาชิกก็สามารถที่จะ เลื่อนดูคลิปด้านล่างนี้นะคะ เพราะว่าแอดได้วางลิงก์ไว้แล้วนะ ก็สามารถเลื่อนดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ หรือใครที่มีปัญหามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลย แต่คอมเมนต์ค่อนข้างเยอะนะคะ บางทีแอดก็ตอบได้ไม่หมดนะคะ บางทีเป็นคอมเมนต์ซ้อนกันอย่างนี้ แอดก็หาลำบากมากนะคะ ถ้า ยังไงแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าตอบไม่ได้หมดทุกคนนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ